สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องซ่อมนะครับ charger PowMr กันนะครับผมลูกค้านะครับ แจ้งว่านะครับ ไม่สามารถชาร์จได้เกิน 10 แอมป์นะครับผมตัวเลขจะวิ่งอยู่แค่ 10 แอมป์นะครับผม โอเคครับเรามาดูด้านในกันนะครับผม ก็ไม่พบความผิดปกติ ภายนอกนะครับไม่มีรอยไหม้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองวัดมอสเฟตกันดูนะครับผมทั้ง3ตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาวัดมอสเฟตทั้ง3ตัวกันนะครับว่ามีตัวไหนช็อตหรือเปล่านะครับผม โอเคตัวแรกนะครับ ผิดปกติแล้วนะครับ ปกติขา2ขา3จะไม่ถึงกันนะครับผมอันนี้สลับสายนะครับก็ขึ้นทั้ง2ข้างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาถอดมอสเฟตทั้ง3ตัวกันนะครับผม โอเคครับมาเริ่มที่ตัวแรกนะครับผม โอเคตัวนี้ไม่ช็อตครับมาตัวที่2นะครับผม ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับจิ้มขาไหนก็ ถึงกันแสดงว่าตัวนี้ช็อตเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนมอสเฟตตัวใหม่และทำความสะอาดแผงวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้เรามาทดลองกันผมต่อเข้ากับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ต่อเข้ามา2แผงนะครับผมกระแสที่ได้อยู่ประมาณ 15 แอมป์ก็ถือว่าปกติแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า PowMr ตัวนี้คลิปหน้าเราจะไปซ่อมอะไรกันฝากติดตามและรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ